ต๊อด ปิติเคลื่อนไหวแล้ว มิลลิยืนกินข้าวเหนียวมะม่วงกลางเวทีระดับโลก เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับแรปเปอร์สาวมิลลิ ดนุภาที่เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของประเทศไทยที่ได้ขึ้นไปโชว์งานเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella สองพันยี่สิบสอง บนเวทีเดียวกับศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาซึ่งงานนี้มิลลิก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังระเบิดความมันแบบสุดเหวี่ยงแถมสร้างเสียงฮือฮากลางเวทีเพราะได้ร้องแรปถึงเมืองไทยทั้งเสาไฟกินรีต้นละแสนนาซีรถไฟไทยสมัยรห้าใช้มาหนึ่งร้อยยี่สิบปีและกูไม่ได้ขี่ช้างและที่เรียกเสียงฮือฮาที่สุดคือการชวนชาวต่างชาติมากินข้าวเหนียวมะม่วงโดยมิลลิโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงให้ดูบนเวทีท่ามกลางสายตาของชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากจนทำให้แฮชแท็ก แฮชแท็ก มิลลิ ไลฟ์ แอท Coachella พุ่งทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในโลกทวิตเตอร์และกระแสตอบรับของข้าวเหนียวมะม่วงก็ร้อนแรงไม่แพ้กันและต้องบอกว่าล่าสุดต๊อด ปิติทายาทสิงห์ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังมิลลิยืนกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์กลางเวทีระดับโลกโดยต๊อด ปิติก็ได้แชร์อาหารที่ระบุข้อความว่าข้าวเหนียวมะม่วงของหวานประจำสำรับอันเป็นเอกลักษณ์ไทยมาแต่โบราณด้วยการนำวัตถุดิบประจำฤดูคัดสรรเฉพาะวัตถุดิบชั้นเลิศมะม่วงสามสายพันธุ์ไทยน้ำดอกไม้อกร่องและมหาชนกราดด้วยกะทิคั้นสดจากมะพร้าวเพชรชะงันลูกตาลโตนดจากเพชรบุรีที่ผ่านการเคี่ยวปรุงรสอย่างพิถีพิถันตามแบบฉบับตำรับไทยดั้งเดิมเสิร์ฟเคียงคู่กับข้าวเหนียวเคี่ยวงูจากเชียงรายที่นำมามูนด้วยกะทิสดเพชรพะงันทานคู่กับไอศครีมและลูกตาลโตนดลอยแก้วให้รสสัมผัสอันสดชื่นหอมหวานกลมกล่อมเป็นเมนูปิดท้ายด้วยรสชาติที่ควรค่าแก่สำรับห้วงทำนองแห่งภูมิปัญญาอาหารไทยที่ยั่งยืนท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น เฟซบุ๊ก ต๊อด ปิติเป็นอย่างมากมายว่าเทรนด์ตอนนี้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ